สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปวงชนชาวไทยที่รักทุกท่าน สำหรับ EP นี้นะฮะผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ ใช้ดาวเทียมเพื่อการสำรวจถามว่าทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าอย่างกรณี ของคุณแตงโมนะฮะที่ประสบอุบัติเหตุ ตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็มีหลายฝ่ายช่วยกันที่จะหาหลักฐานเพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้นนะฮะ คราวนี้ก็มีสสท่านหนึ่งครับพี่เต้เป็นที่รู้จักกันดี พอดีผมดูข่าวแล้วพี่เต้เนี่ยเป็นคนที่ขยันนะฮะเราก็รู้สึกว่าทุ่มเทสำหรับคดีนี้เป็นอย่างมากผมขอชื่นชมนะครับซึ่งพอผมดูข่าวเนี่ยพี่เต้บอกว่า พี่เต้จะไปขอข้อมูล จากเพื่อนพี่เต้ที่ทำงานอยู่นาซาเพื่อที่จะได้รูปถ่ายจากดาวเทียม นะในวันเกิดเหตุ เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นณวันนั้น ซึ่ง ทางทฤษฎีเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะ แต่ว่าคราวนี้เรามาลองดูกันว่า ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะฮะที่จะใช้ดาวเทียมเนี่ย ในการที่จะช่วยคลี่คลายคดีของน้องแตงโมเดี๋ยวเรามา รับชมกันครับ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าดาวเทียมเนี่ยจะช่วยเราคลี่คลายคดีน้องแตงโมได้หรือเปล่าเนี่ยฮะก่อนอื่นเนี่ย ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของวงโคจรของดาวเทียมก่อน ซึ่งโดยปกติเนี่ย วงโคจรของดาวเทียมเนี่ยถ้าคุณดูจากรูปนะฮะในสไลด์เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีการโคจรอยู่2แบบ แบบแรก คือเป็นการโคจรแบบเรียกว่า geostationary orbit ก็คือเป็นการโคจรรอบๆโลกของเราเนี่ยในลักษณะแนวราบยกตัวอย่างนะฮะตัวเนี้ย เป็นโลก โลกเราก็หมุน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคราวนี้ดาวเทียมมันหมุนยังไงดาวเทียมมันก็จะหมุนรอบโลกอย่างเงี้ยในแนวนี้ นะฮะ นี่คือ วงโคจรของดาวเทียมที่เรียกว่าเป็นแบบ geostationary และอีกแบบหนึ่ง วงโคจรดาวเทียมเนี่ยเรียกว่าแบบ polar orbit ก็คือแทนที่มันจะหมุนแนวราบเนี่ยมันจะหมุนในแนวดิ่งคือแนวนี้ ก็คือผ่านแนวเหนือใต้ของโลกเรานะโลกของเราเนี่ยก็หมุนไป ส่วนดาวเทียมก็จะหมุน อยู่อย่างลักษณะนี้ นะฮะเพราะนั้น การใช้ดาวเทียมเนี่ยอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่ามันหมุนแบบไหนซึ่งดาวเทียมที่ใช้ในการถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปที่อยู่บนโลกเนี่ยเขาใช้ วงโคจรที่เป็นแบบ polar orbit ก็คือรูปด้านล่างนะฮะก็คือโลกเนี่ยก็จะหมุนไป ส่วนดาวเทียมเนี่ยก็จะหมุนรอบโลกไปอย่างนี้ผ่านแนว เหนือใต้นะฮะ นี่คือหลักการทำงานของมัน คราวนี้ถ้าเรามาดูรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า วงโคจรดาวเทียมเนี่ยมันแยกออกเป็น 3 วงโคจรนะฮะก็มีตัวแรกเรียกว่า LEO MEO แล้วก็ GEO เรามาดูคำว่า GEO ก่อน GEO เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Geostationary นะฮะ ก็คือว่า ระยะห่างของโลกเนี่ยผิวโลกเนี่ยถึงตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมเนี่ย36,000 กิโลเมตร เหนือระดับผิวโลกถามว่าทำไมระยะห่างของดาวเทียมกับผิวโลกเนี่ยมันถึงต้องไกลเป็น 36,000 กิโลเมตรเพราะว่า เขาจะใช้ดาวเทียมตัวนี้เนี่ยในงานเกี่ยวกับ telecommunication อย่างเช่นการส่งสัญญาณโทรทัศน์ถามว่าทำไมล่ะก็เพราะว่าการที่เราจะรับสัญญาณเนี่ย เราที่อยู่บนพื้นโลกต้องรับสัญญาณจากดาวเทียมได้ตลอด เพราะนั้นในการออกแบบเนี่ยเขาก็จะออกแบบแบบว่าตัวนี้เป็นโลกเราใช่ไหมมันหมุนอย่างเงี้ยดาวเทียมอยู่ตรงนี้ไกลๆหน่อยมันก็จะหมุนไปพร้อมๆกับโลกลักษณะนี้ นะฮะ คิดภาพออกไหม นั่นแสดงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของโลกก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะรับสัญญาณจากดาวเทียมตัวนี้ไอ้ GEO เนี่ยได้ตลอด นะนั่นคือเป็นการออกแบบวงโคจรแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เพราะมันไกลเกินไป ต่อมาเรียกว่า MEO หรือว่า Medium Earth Orbit ระยะห่างจากผิวโลกก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กิโล เอาไว้ใช้งานอะไรก็คือเอาไว้ใช้สำหรับงาน GPS หรือว่าปัจจุบันเรียกว่า GNSS ละเดี๋ยวผมจะมาว่ากันต่อในคลิปหน้า และตัวสุดท้ายนะฮะ LEO ก็คือ Low Earth Orbit ก็คือเป็นวงโคจรต่ำต่ำขนาดไหนล่ะก็ต่ำอยู่ที่ประมาณ 400 กิโลเมตร 800 กิโลเมตรเหนือผิวโลกถามว่าทำไมถึงเรียกว่ามันต่ำก็เพราะว่า โลกเราเนี่ยรัศมีมันอยู่ที่ประมาณ 6,380 กิโลเมตร แต่ว่าวงโคจรเนี่ยความสูงของมันแค่ประมาณ 800 กิโลเมตรมันแค่นิดเดียวเองนะเทียบกับ รัศมีของโลกนะฮะเพราะนั้นเราจะมาโฟกัสเรื่องของ LEO ก็คือ ดาวเทียมวงโคจรต่ำนั่นเองต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องคำว่า Spatial resolution อะไรคือ Spatial resolution Spatial resolution ก็คือความละเอียดเชิงพื้นที่หมายความว่าอะไรเอาง่ายๆ อย่างตัวอย่างกล้องเราเนี่ย เราดูที่อะไรตอนที่เราจะซื้อความละเอียดกี่พิกเซลใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย สำหรับงานดาวเทียมเนี่ยเขาไม่ได้ดูว่าละเอียดกี่พิกเซลเขาดูความละเอียดต่อ1พิกเซล หมายความว่าอะไรหมายความว่า1พิกเซลเนี่ยไอ้รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย นะฮะเพราะว่าการถ่ายภาพ โดยการใช้กล้องดิจิทัลเนี่ย มันจะเป็นภาพที่ประกอบมาด้วยรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆต่อๆกัน เอาง่ายๆคือ ยิ่งเล็กมันก็ยิ่งละเอียด คราวนี้ความหมายของคำว่า Spatial resolution เนี่ยก็คือว่าไอ้หนึ่งช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย1พิกเซลเนี่ย มันแทนที่ระยะบนผิวโลกจริงเท่าไหร่ นะอย่างถ้าคุณดูรูปนี้คุณจะเห็นว่าไอ้ตัวคำว่า aqua เนี่ย aqua modis เนี่ยความละเอียด250 เมตร Landsat 8 ความละเอียด 30 เมตร Sentinel 2 ความละเอียด 10 เมตร Worldview 4 ความละเอียด 0.3 เมตร นั่นหมายความว่า 1 พิกเซลเนี่ย สำหรับตัว Aqua เนี่ย มันแทนที่พื้นที่จริงบนโลกเนี่ย 250 เมตร คูณ 250 เมตร แต่สำหรับ Worldview เนี่ย 1 พิกเซลเนี่ย มันแทนที่พื้นที่จริงบนพื้นโลก 30 เซนคูณ 30 เซน นั่นแสดงว่า ความละเอียดของ Worldview 4 เนี่ย มันสูงกว่า MODIS มากๆนะถ้าคุณดูรูปเนี่ย คุณจะเห็นว่าไอตัว Aqua MODIS เนี่ยไม่เห็นอะไรเลย Landsat 8 ก็ ดูไม่ออกว่ามันคืออะไร Sentinel 2 ก็โอเคขึ้นมา PlanetScope ดีขึ้น อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า มันเป็นคิดว่าน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศส มันเป็นดาวเทียมฝรั่งเศสก็คือ Pleiades เนี่ย 0.5 เมตร Worldview 0.3 นี่ยิ่งละเอียดคมชัดมากขึ้น ภาพนี้ฮะก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าดาวเทียมแต่ละแบบเนี่ยมีความละเอียดเชิงพื้นที่หรือว่า Spatial resolution เท่าไหร่ ถ้าคุณดูเนี่ย คุณจะเห็นว่า Spatial resolution เนี่ยมันต่ำกว่าเมตรทั้งนั้นเลย นั่นแสดงว่าตัวเนี้ยเป็นดาวเทียม ความละเอียดสูง นะฮะ ก็คือ1พิกเซลเนี่ยของรูปเนี่ยมันแทนที่ด้วยขนาด ตัวนี้ตามที่เห็น เพราะนั้นถ้าเราดูรูปนี้ Worldview 3 เนี่ย ตอนนี้ 4 ละให้ความละเอียดสูงที่สุดก็คือ 30 เซนคือ1พิกเซลเนี่ยแทน 30 เซน ส่วนรูปข้างล่างก็จะบอกว่า ดาวเทียมแต่ละแบบเนี่ยใครเป็นเจ้าของ อย่างเช่นพี่เต้เราบอกว่า จะไปมีเพื่อนทำงานที่ NASA จะไปขอข้อมูลที่ NASA เพราะนั้นถ้าไปที่ NASA สิ่งที่จะได้ก็คือ Landsat 8 หรือว่า Aqua แต่ปัญหาของ Landsat เนี่ยปัจจุบันเป็น Landsat 9 เบอร์ 9 แล้ว ไม่ต้องไปขอครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับ เข้าเว็บ USGS เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยฮะ แต่ปัญหาก็คือว่าไอตัว Landsat 8 มันไม่ค่อยละเอียด ความละเอียดของมัน 30 เมตรนะครับ โอเค นี่ก็เป็นรูปที่แสดงให้เห็น ถึงความแตกต่างของคำว่า Spatial resolution ยกตัวอย่างคุณดูรูปเนี่ยเห็นไหม รูปขวามือเนี่ย ความละเอียดของมันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจอะตัวเนี้ยเอาเซว่าตัวเนี้ยความละเอียดต่ำกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเราซูมพื้นที่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็จะคือตัวนี้ รูปแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันภาพด้านขวาเนี่ย ความละเอียดเชิงพื้นที่หรือว่า Spatial resolution มันสูงกว่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณซูมเข้าไปในตำแหน่งเดียวกัน คุณจะเห็นรายละเอียดได้เยอะกว่า นั่นแสดงว่า ถ้าต้องการที่จะใช้ดาวเทียม เพื่อจะใช้ในการสืบสวนสอบสวน นะ ถ้ามันทำได้จริงนะ ความละเอียดเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งละเอียดเยอะมันยิ่งดี แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยความละเอียดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 30 เซน30 เซนมันขนาดไหนอ่ะก็คือเหมือนกับเป็นกระเบื้องธรรมดาแผ่นหนึ่งแผ่นคูณแผ่นน่ะ คุณไปยืนบนนั้นน่ะ มันก็แทบจะมองไม่ชัดแล้วฮะเพราะนั้น ผมเลยบอกว่า ดาวเทียมที่จะใช้ในการสืบสวนสอบสวน คดีน้องแตงโมเนี่ยผมมีความเสียใจที่จะบอกว่ามัน เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าความละเอียดมันไม่ได้นั่นเองยกเว้นคุณใช้โดรนบิน คุณจะได้ความละเอียดถึง10 เซน นะฮะเอาง่ายๆมองเห็นถึงป้ายทะเบียนรถแต่ว่าณปัจจุบันไม่ได้นะครับสำหรับดาวเทียมตัวนี้และข้อเสียอีกอย่างก็คือว่า คุณจะต้องซื้อ แต่ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการสืบสวนสอบสวนซึ่งถ้าเรากลับมาดูอย่างที่ผมบอก เพื่อนพี่เต้ทำงานอยู่นาซา สิ่งที่พี่เต้จะได้ก็คงเป็นข้อมูลของ Landsat 8 หรือ Landsat 9 หรือ Aqua นี่เลิกไปเลยเพราะว่าความละเอียดมันต่ำมาก Landsat 9 ไม่ต้องไปขอดาวน์โหลดได้เลยนะฮะโดยตรงแต่ถ้าอยากได้ความละเอียดสูงก็คือตามข้างบนนี้ แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้ดาวเทียมพวกนี้เนี่ย มันไม่ได้ถ่ายภาพ ว่าทุกตำแหน่งบนโลก ทุกเวลาซึ่ง ระยะเวลาที่ดาวเทียมถ่ายเนี่ยเขาเรียกว่า temporal resolution หมายความว่ามันจะกลับมาถ่ายที่ตำแหน่งเดิมเนี่ย เมื่อไหร่ ยกตัวอย่างอย่างกรณีของ Landsat 8 ดาวเทียมเนี่ยมันจะกลับมาถ่ายที่ตำแหน่งเดิมเนี่ยที่ 16 วัน 16 วันนะครับไม่ได้ถ่ายทุกวันแต่ถ้าคุณใช้ Sentinel 2 คุณก็ใช้เวลา 5 วัน นะฮะสมมุติโชคดี เผอิญว่าวงรอบของดาวเทียมเนี่ยมันตรง กับวันที่เกิดอุบัติเหตุพอดี แต่ ปัญหาก็คือมันก็ยังใช้งานไม่ได้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อ นะครับ โอเคแต่ถ้าเราใช้ดาวเทียมความละเอียดสูงเนี่ย รอบ การ revisit ของมันเนี่ยหมายความว่าการที่มันจะกลับมาตำแหน่งเดิมเนี่ยมันก็เร็วกว่านั้น นะฮะอาจจะวันสองวัน แต่มันก็ยังเอามาใช้งานไม่ได้อยู่ดีถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าดาวเทียมเนี่ยมันแบ่งการจ่ายพลังงานรับพลังงานเนี่ยเป็น2ระบบระบบแรก เรียกว่าเป็นแบบ passive หมายความว่าอะไร passive ก็หมายความว่าการรับพลังงานเนี่ยดาวเทียมไม่จำเป็นต้องสร้างพลังงานเพื่อที่จะส่งพลังงานตัวนั้นกระทบบนพื้นโลกแล้วสะท้อนกลับไป ที่ดาวเทียมเพราะว่าพลังงานตัวนั้นน่ะมันมาจากดวงอาทิตย์ นะมีแสงกระทบ แสงจากดวงอาทิตย์กระทบบนวัตถุ แล้ววัตถุก็สะท้อนกลับเข้าไปที่ดาวเทียมดาวเทียมก็ได้ภาพกลับมา นี่คือเป็นระบบที่เรียกว่า passive sensor ส่วนตัวที่2เรียกว่า active sensor active sensor ก็หมายความว่าดาวเทียมเนี่ย มันไม่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มันสร้างพลังงานของมันขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างรูปนี้ ดาวเทียม ส่งพลังงานมาบนพื้นโลกเมื่อดาวเทียมเคลื่อนมาทางด้านขวา ไอ้พลังงานกระทบพื้นโลกก็สะท้อนกลับไปที่ดาวเทียม แล้วเซ็นเซอร์ตัวนั้นก็แปลผลข้อมูลภาพที่ได้ นั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าถ้าเราต้องการที่จะใช้ดาวเทียม ในการถ่ายรูปบนพื้นโลกเนี่ย ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปเหมือนเราถ่ายรูปภาพถ่ายธรรมดาเนี่ยคุณต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์ นั่นแสดงว่าดาวเทียมไม่ถ่ายภาพกลางคืน ดาวเทียมมันถ่ายภาพกลางวัน ซึ่งโดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ 10 โมงครึ่ง เวลาเดิมฮะ เวลาเดิม local time 10 โมงครึ่งเนี่ยถ่ายรูปมาแล้ว ถ้าสมมุติว่าอยากให้หลังคาบ้านคุณ ไปเห็นในภาพถ่ายดาวเทียมอย่างชัดเจนเนี่ย อันดับแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าดาวเทียมเนี่ยจะผ่านหัวคุณเมื่อไหน จากนั้นให้คุณลองหาไอ้แผ่นกระจกใหญ่ๆเลย สัก100 เมตรคูณ100 เมตรอะติดบนหลังคานะฮะพอดาวเทียมผ่านมันถ่ายรูปมาเนี่ยคุณก็จะเห็นเลยว่าเป็นแสงสะท้อนขึ้นมาจากกระจกบานนั้น เพราะฉะนั้นจากรูปนี้เนี่ย ผมก็ต้องมีความเสียใจที่จะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะใช้ดาวเทียมในการที่จะถ่ายภาพในคืนเกิดเหตุ เพราะว่าดาวเทียมเนี่ยมันถ่ายภาพกลางวัน ส่วนไอ้ถ่ายภาพกลางคืนเอาไว้ทำอะไร มันจะเป็นคนละระบบกันฮะไอ้นั่นก็คือจะเป็นดาวเทียมที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของ SAR เทคโนโลยี พวกเรดาร์ก็คือเป็นการหาความสูงบนพื้นโลก ซึ่งตัวนั้นน่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้แสง เพราะเขาต้องการหาความสูงต่ำของพื้นที่ มันคนละแบบกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการภาพถ่ายนะบนพื้นโลก เซ็นเซอร์มันจะเป็นระบบ passive ก็คือว่าต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์ กล่าวโดยสรุปก็คือ การที่พี่เต้เคลมว่าจะขอข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม จากเพื่อนที่ทำงานอยู่นาซาในคืนวันเกิดเหตุ มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันดับแรก ดาวเทียมมันถ่ายภาพกลางวัน ไม่ได้ถ่ายภาพกลางคืน ประการที่ 2 ดาวเทียมไม่ได้ถ่ายภาพพื้นที่เดิมตลอดเวลานะเพราะว่าอะไร เพราะว่าโลกมันหมุนไป ดาวเทียมมันหมุนอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ได้ถ่ายภาพที่เดิมตลอดเวลา การที่มันจะกลับมาถ่ายภาพที่ตำแหน่งเดิมเนี่ย มันใช้เวลา 10 กว่าวันสำหรับตัว Landsat 8 หรือ Landsat 9 นะฮะ และ 3 ความละเอียดของ Landsat 9 เนี่ยมัน 30 เมตร 30 เมตรนะครับ นั่นแสดงว่ามันไม่มีทางเลยครับ ที่จะเห็นหัวคนต่อให้ถ่ายภาพได้ ตึกภาพตึกมันก็ยังไม่ชัด และแย่ไปกว่านั้น ถ้าสมมุติบอกว่าโอเค จะใช้ดาวเทียมความละเอียดสูง ที่ดีที่สุดก็คือ 30 เซน มันก็ไม่เห็นอะไร เพราะว่ามันเป็นการถ่ายภาพ การที่จะได้ภาพตกมาตรงนั้นน่ะ สมมุติว่าคุณแตงโมตกเรือเนี่ย ต่อให้คุณรู้เวลาเป๊ะ คุณถ่ายภาพออกมาปุ๊บณตำแหน่งเวลานั้นเลยเนี่ย มันก็ดูอะไรไม่ได้ เพราะว่าอะไร ความละเอียดมันแค่ 30 เซน มันแทบดูไม่ออกอะครับว่ามันคืออะไรนะอาจจะเป็นหัวคนดำๆ แต่ว่าดูไม่ออกหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเซ็นเซอร์ของดาวเทียมเนี่ยความละเอียดของภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกับกล้องมือถือ เพราะฉะนั้นสรุปนะฮะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะใช้ดาวเทียมในการสืบคดีสำหรับกรณีน้องแตงโม ซึ่งผมก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณตรงนี้ด้วย คราวนี้มาดูว่า เอ๊ะทำไมของอเมริกาเขาทำได้อะนั่นเขาใช้เทคโนโลยีคนละตัวฮะนั่นเขาใช้โดรนฮะอย่างของอัฟกานิสถานเนี่ยเขาก็ใช้โดรนบิน นั่นคือเขาก็เห็นภาพเรียลไทม์ความละเอียดสูง เพราะว่าอะไร เพราะว่า altitude หรือว่าความสูงของโดรนเนี่ยมันต่ำกว่าดาวเทียมมากเลยฮะ เพราะนั้นเขาก็จะได้ภาพความละเอียดสูงแล้วภาพก็จะเรียลไทม์ นั่นเอง เพราะนั้น ภาพถ่ายดาวเทียมเป็นไปไม่ได้เลยครับ คราวนี้เรามาดูว่าโอเค ผมจะลองใช้ภาพถ่ายดาวเทียม อันดับแรก ผมอยากจะลองสืบภาพถ่ายจาก Google เพราะว่าพี่เต้ส่งเมลไปที่ Google Staff ผมอ่านละ คือไปขอข้อมูลในวันเกิดเหตุ คราวนี้เรามาดู ผมไม่แน่ใจว่าวันเกิดเหตุเนี่ย จุดที่น้องแตงโมจมอยู่ตรงไหน แต่ว่าผมอยากจะมาดูที่ตำแหน่ง อู่เรือ NBC นะฮะ ตรงนี้ผมไม่ได้เป็นการdiscredit อู่เรือนะฮะ คือผมอยากจะพิสูจน์ให้ดูว่าการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมหรือว่า Google เนี่ย Google Earth เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างสำหรับกรณีนี้ โอเค ผมก็ search หาว่าอู่จอดเรือ NBC เนี่ยอยู่ที่ไหนนะก็ได้ตำแหน่งมาแล้ว ก็คืออยู่ตรงเนี้ย NBC นี่คือตำแหน่ง คราวนี้ผมอยากจะให้คุณมาดูตรงนี้ นี่คืออะไร latitude longitude ความสูง 3 เมตร ความสูงระดับสายตา 410 เมตร ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้นนะตรงนี้ ผมก็ลากลงมา ผมก็จะเห็นภาพ ของ Google Earth เลย แต่ปัญหา คืออะไร ปัญหาก็คือว่า เวลาวันที่เก็บภาพ กันยายน 2019 นะฮะ ไม่ใช่ภาพอัปเดตณปัจจุบัน เพราะว่าในการสร้าง Google Street Map เนี่ย เขาจะมีรถ Google อ่ะวิ่ง แล้วก็ถ่ายภาพ มีกล้องถ่ายรอบคันรถเลย แล้วเขาก็มาประมวลผลเพื่อจะสร้างภาพ 3 มิติ เพราะนั้น มันใช้เงินเยอะ นั่นแสดงว่าเขาจะอัปเดตเนี่ยอาจจะ 2 ปีครั้ง 3 ปีครั้ง หรือบางพื้นที่ 5 ปีก็มี นั่นแสดงว่า Google เขาไม่มีภาพอัปเดตฮะ อย่างรูปเนี้ย 2019 เนี่ย มันก็ไม่ช่วยอะไรเลย หรือดูใหม่ ผม ลอง เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตรีเซ็ตก่อน อู่เรือ NBC คราวนี้ผมอยากจะดูว่า เอ๊ะ มีตรงไหนที่เราไปดูได้บ้าง อ่ะ เส้นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เนี่ย เราสามารถลงไปดูได้ เพราะเขามีการเก็บข้อมูลในการใช้เรือด้วย ผมก็ลง เห็นไหมฮะ แม่น้ำเจ้าพระยา มีเรือ มีท่า นะฮะ โอเค แต่ ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือวันที่เก็บภาพ ตุลาคม 2020 2 ปีที่แล้ว เกือบ 2 ปีแล้ว ภาพไม่อัปเดต เพราะฉะนั้น ผมขอแสดงความเสียใจว่า Google Earth ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วยในการคลี่คลายคดีน้องแตงโมไม่ได้ นะครับ หรือ เรากลับมาดูที่ Google Street Map นะฮะนี่ก็คือเป็น ท่าเรือ NBC ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ใช้ในการ navigation ใช้ในการนำทางอย่างเดียว หรือผมจะมา overlay โดยการใช้แผนที่ดาวเทียม ก็ไม่มีอะไร นะเพราะฉะนั้น กล่าวโดยสรุปก็คือว่า เทคโนโลยีดาวเทียม ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ในการคลี่คลายคดีน้องแตงโมได้ครับ อย่างไรก็ตามผมก็หวังว่าคดีนี้ คงจะมีความกระจ่างว่าณคืนวันนั้นคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์เนี่ย เกิดอะไรขึ้นท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ